Sometimes there's no one else who loves me like you. Sometimes we're not ourselves.
สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับการทำกิจกรรมสร้างสรรค์ในใบงานนะคะ ที่คุณครูแจกไปนะคะ จะเป็นใบงานที่เกี่ยวกับอวัยวะของหนูนะคะ ใบงานใบนี้เลยนะคะอ่าเด็กๆได้กันแล้วใช่ไหมคะสำหรับใบงานใบนี้นะคะ มันจะเป็นการเรียนรู้เรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆนะคะ ชื่อของอวัยวะต่างๆนะคะอ่าอันแรกเลยก็คือผมนะคะ ผมผมของเด็กๆนะคะอ่าต่อไปหูนะคะ หูนะคะ ซึ่งในในการทำใบงานใบนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นจับคู่ภาพอวัยวะนะคะ กับ อวัยวะนะคะ กับชื่อของอวัยวะนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ผมนะคะ ผมก็ลากเส้นมาที่ผมนะคะอ่าต่อไป หูนะคะ หูก็ลากเส้นมาที่หูนะคะ แล้วก็เมื่อเราลากเส้นเสร็จแล้วเราก็เขียนตามเส้นประนี้เลยนะคะ เส้นประที่เป็นชื่อของอวัยวะนะคะอ่าอย่างเช่นอันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมา ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อ่า อันนี้ผมใช่ไหมคะเด็กๆ ผมขีด โยงเส้นอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่าผม อ่าเขียนเลยนะคะ ผม นะคะ เวลาเราเขียนเราก็หัดออกเสียงไปด้วยนะคะอ่าต่อไปหูนะคะ หูอันไหนคะหูอ่าลากเส้นมาที่หูเลยนะคะ หู อ่าแล้วก็เขียนคำว่าหูนะคะ ต่อไปนะคะ แขนนะคะ แขนนะคะ เขียนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ลากเส้นมานะคะ ที่แขนนะคะ อ่ะต่อไปมือนะคะ มือ อันนี้เด็กๆต้องทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่าเด็กๆนะคะยัง อ่าขีด ยังอ่านไม่ได้นะคะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะคำว่ามือนะคะ แล้วเราก็ลากเส้นมานะคะ ที่มือนะคะ อ่าแบบนี้นะคะ อ่าต่อไปนะคะคำว่าตานะคะ ตา อ่าเราก็ลากเส้นมาเลยค่ะ ที่ตานะคะ ต่อไปปากค่ะ อ่าลากเส้นมาที่ปากนะคะ อ่าต่อไปจมูก อ่าไหนจมูกคะเด็กๆนี่ไงจมูกนะคะ ลากผ่านมาเลยนะคะอ่าสุดท้ายแล้วนะคะเท้า เท้านะคะเด็กๆอ่าเท้านะคะลากเส้นมาเลยนะคะที่เท้า อ่าเด็กๆทำเสร็จแบบนี้แล้วเด็กๆก็ระบายสีเลยนะคะ อ่าระบายสีนะคะเราระบายสีที่ผมนะคะที่ผมสีดำนะคะผมสีดำ เวลาระบายสีนะคะเด็กๆอย่าให้ออกข้างนอกนะคะ อืม อ่า ต่อไปเด็กคนนี้นะคะ ใส่กางเกงนะคะใส่กางเกงด้วยนะคะ ใส่กางเกง ใส่กางเกงสีเขียวนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว
เออเอาหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ